สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมวิกรมกรมดิษฐ์ในรายการมองโลกแบบวิกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าเป้าหมายและนโยบายของอาเซียนจริงๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ข้อแรกครับ ส่งเสริมความร่วมมือด้านการเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ และสังคมวัฒนธรรมให้กับภูมิภาคนี้นะครับ นั่นก็คือพื้นฐานของเป้าหมาย เพราะว่าในภูมิภาคนี้เมื่อประมาณ 45 ปีที่เรารู้นะครับ ตอนนั้นก็เกิดความไม่มีเสถียรภาพ ระหว่างลัทธิคอมมิวนิสต์แล้วก็เสรีนิยม ซึ่งทำให้เกิดการต่อสู้ลบราฆ่าฟันกัน ฉะนั้นข้อแรกนี้เกิดขึ้นก็เพื่อความมั่นคงของภูมิภาคนั่นเอง อันที่สองครับ อยากให้ทุกประเทศในภูมิภาคนี้ได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ มีความเท่าเทียมกัน ทุกคนถ้าเกิดสามารถไม่ลบราฆ่าฟันกัน ให้เกียรติกัน อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข นั่นก็คือข้อที่สองครับ อันที่สามครับนำไปสู่การที่ทำให้เกิดต้นทุนการผลิตของทุกประเทศเนี่ยนะครับ ลดลงครับ นี่มีความสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ เศรษฐกิจจะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ดี แล้วต้นทุนจะลดลงไปได้ก็ต่อเมื่อเกิดความร่วมมือของประชาชนในภูมิภาคนี้นะครับ แล้วเศรษฐกิจจะสามารถขยายตัวออกไปได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการขยายเขตการค้าเสรีกับประเทศต่างๆนะครับ เพราะว่าเราต้องอาศัยการส่งออกครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เสียภาษีในการส่งออกก็จะทำให้เศรษฐกิจของเรานั้นสามารถขยายตัวได้ เมื่อเศรษฐกิจขยายตัวได้ ก็ทำให้ชีวิตการกินอยู่ของประชาชนพัฒนาดีขึ้น และแน่นอนครับ มันจะนำไปสู่การลดความยากจน หรือเรียกว่าช่องว่าง ความรวยความจนซึ่งกันและกัน นั่นก็คือประเด็นที่ทำให้อาเซียนของเราทุกวันนี้นะครับ สามารถที่พัฒนาเติบโตไปได้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เติบโตเรียกว่าสูงมากทีเดียว ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจากนี้เป็นต้นไปก็จะขยายตัวมากกว่าเดิมนะฮะ ผมเชื่อว่าอาเซียน สามารถที่จะเติบโตได้แบบนี้ ถือว่าเป็นการเติบโตที่มีขนาดของเศรษฐกิจที่โตเป็นเปอร์เซ็นต์ของ GDP สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว นั่นก็คือสิ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์ และถือว่าเป็นเป้าหมายของอาเซียนทั้งหมดเลยทีเดียว ตอนต่อไปนะครับ เราจะมาพบกับประโยชน์ที่ประเทศสมาชิกของอาเซียนจะได้รับ ซึ่งถือว่าตัวนั้นก็จะเป็นตัวผลักดันนะครับ ที่ทำให้เกิดการขยายตัวอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการมองโลกแบบวิกรม สวัสดีครับ